สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรีวิวรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เจ้า Honda Accord นะคะ 1.5 EL Turbo ค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะ จดทะเบียนในปี 2564 ค่ะ กับค่าตัวน้องอยู่ที่ 829,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 829,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ก็ไม่อืดแน่นอนนะคะ เพราะเขามีระบบเทอร์โบด้วย ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ สภาพตัวรถสวยแท้เดิมโรงงานเลยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้100%ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตรวจเจอซื้อคืน100%นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์หลังการขายให้ด้วยค่ะ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็มีบัตรฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมทั้งภายนอกและภายในของรถกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าค่ะ คาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางค่ะ ดวงไฟใส่กิ้งไร้คราบเหลืองนะคะ รอยแตกร้าวไม่มีนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำแล้วคาดด้วยโครเมียมสวยมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถซีดานขนาดใหญ่นะคะ ทรงสปอร์ตรถสไตล์ผู้บริหารเลย สวยๆ หล่อๆ เท่ๆนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 นะคะ แล้วก็ยางก็คือเป็นยางดันลอปอย่างดีนะคะ ยางใหม่4เส้นค่ะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ สภาพตัวล้อคือสวยมาก แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ เป็นสีเดียวตัวรถค่ะ กระจกต่างๆ คือแท้เดิมทุกบานเลยนะคะ มือจับเป็นนี่เลยนะคะ ระบบ smart keyless นะคะ เป็นมือจับเบ้าโครเมียมนะคะ แล้วก็แถบหน้าต่างก็คาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในกันสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า ภายในคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ อันนี้จะเป็นลายไม้นะคะ ตัดด้วยสีบอลและเป็นสีเบจภายในเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ มาพร้อมน็อตเดิมโรงงานค่ะนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูต่างๆนะคะ ของแท้เดิมโรงงานนะคะ นี่เลยนะคะ อยากดูจุดไหนเป็นพิเศษลูกค้าสามารถทักมาได้เลยนะคะ นี่เลยแผ่นเพจเลขตัวถังเลขตัวเครื่องมีมาให้ครบนะคะน็อตเดิมโรงงาน ตัวเบาะดูทรงสปอร์ตมากนะคะ เป็นเบาะสีเบจ สภาพเบาะคือสวยแต่งตึงเลยค่ะ รอยย่นรอยยับไม่มีตัวเบาะใหม่มากนะคะ ในส่วนของแถบด้านหน้าค่ะ ก็จะมาพร้อมคอนโซลสีดำตัดด้วยลายไม้นะคะ สีเบจอันนี้สามารถนะคะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะ อันนี้จะมีช่องเปิดได้นะคะ มีคู่มือมาให้เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็มีไฟด้วยนะคะ หยิบของกลางคืนก็คือสะดวกสบายมาก ช่องแอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติมาพร้อมคอนโซลที่ดูหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูฝั่งนู้นนะ ให้ดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลัง นี่กว้างมากนะคะ มีปุ่มล็อกเด็กซ้ายขวามาให้นะคะแถบประตูจะเป็นสีเบจตัดกับลายไม้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ สาย belt ต่างๆ ใช้งานได้ปกติมีที่พักแขนมาให้ มีช่องแอร์ด้านหลังกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวามีมาให้นะคะฝ้าเพดานรอยร้าวรอยเจิมไม่มีค่ะ สภาพตัวรถสวยเลยนะคะ Honda นะคะ การดีไซน์ของเขา ถ้าเราไม่ล็อกรถนะคะ ลูกค้า เวลาเราใส่น้ำมันรถเราปลดล็อก อันนี้สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะ นี้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเราใส่ 91 ได้ แก๊สโซฮอล์ได้ เบนซินได้นะคะเขาก็จะเขียนบอกไว้นะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของบั้นท้ายต่อนะคะ อันนี้ติดในส่วนของฟิล์มละลายฝ้ามาให้เรียบร้อยเสาอากาศเป็นครีบฉลามค่ะ ด้านหลังไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วย เดิมๆจากโรงงานเลย ตัวโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้สามารถเปิดได้จากด้านหลังนะคะ มีที่เปิดให้ลูกค้าแล้วก็ตัวห้องเก็บ สัมภาระด้านหลังคือกว้าง แล้วก็สามารถพับในส่วนของตัวเบาะด้านในได้ด้วยนะคะ จะมีที่ดึงแล้วก็พับตรงนี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่าวิดีโอคอลก็โทรมาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบค่ะ แม่แรงปัจจัยล้อสเปร์อันนี้มีมาให้ครบของแท้เดิมโรงงานนะคะ นี่เลยภายในสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ของรถคันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้ตัวรถสวยมากนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้ สาย belt ต่างๆนะคะ สภาพตัวเบาะใหม่มากนะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวฝั่งคนขับกันบ้างว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ smart keyless ค่ะ ในส่วนของภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะแถบประตูจะเป็นลายไม้ นะคะ การดีไซน์ของเขานะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์ค่ะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ามีที่ save กระจกมีที่ปรับเบาะนะคะ save เบาะได้นะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะคะ จัดมาให้ลูกค้า 2 ดอกด้วยกันเลยค่ะนะคะ แล้วก็ปุ่ม push start นะคะ อันนี้ปุ่ม push start นี่ หน้าจอต่างๆนะคะ เวลาเราสตาร์ทตัวเบาะคนขับนะคะ จะขยับหาพวงมาลัย แล้วก็เบาะคนขับก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้หน้าจอนะคะ คันนี้วิ่งใช้งานไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 116,092 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100% นะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวานะคะ มีปุ่ม home มาให้ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เลื่อนเพลงได้นะคะ แล้วก็อันนี้หน้าจอของเขาก็คือสามารถเลื่อนจากตรงนี้ได้เลย สามารถเชื่อมในส่วนของ นะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยบลูทูธต่างๆนะคะ FM สมมุติว่าเราไม่ต้องเลื่อนไปดูที่หน้าจอลูกค้ามีระบบ FM อันนี้เปิดแล้ว เสียงดังฟังชัดมากนะคะ Foot Control มีมาให้ค่ะ มีในส่วนของ Foot Control ให้นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะคะ อันนี้เลยลูกค้าเครื่องเล่นต่างๆของเขานะคะ ลูกเล่นต่างๆก็เยอะนะคะ มีการคำนวณระยะทางเรียบร้อยว่าเราจะขับได้อีกกี่กิโลนะคะ น้ำมันรถถึงจะหมดนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบ Air Auto ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้ นะคะ จะมีที่เสียบ power outlet ช่องเสียบ USB จะอยู่ด้านในนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานก็ปิดนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Eco Mode Sport มีมาให้ แล้วก็ระบบเกียร์ออโต้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ USB ให้อีกนะคะ ที่พักแขนก็ขนาดใหญ่กว้างๆนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ในส่วนของ Honda Lane Watch ด้วยนะคะ เวลาเราตบไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีกล้องด้านข้างรถมาให้ แล้วก็กล้องหลังรถก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะฝ้าเพดานรอยราวรอยเจิมไม่มีนะคะ กระจกคนนั่งข้างมีมาให้ คนขับมีให้ มีช่องใส่แว่นให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นน้องเปรี้ยวแจ้งให้สักนิดหนึ่ง จองแค่ 999 บาทค่ะ มีโปรขับฟรีให้ 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% ให้ส่วนลดทันที 5,000 บาทให้ทุกท่านนะคะ และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายเลย ใครจะไปดูรถสาขากรุงเทพไปดูได้ สาขาสุราษฎร์2สาขาก็แวะไปดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ของตัวรถลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090 ค่ะ 324 7586 นะคะ 090 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์เลย ทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะคะ มีรถเกรดดีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะเดี๋ยวน้องเปรี้ยวไปย้ำสเปคหน้ารถกันให้อีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากเป็นรถซีดานทรงสปอร์ตรถสไตล์ผู้บริหารเลยลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็คือปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันสักนิดนึงสำหรับตัวเบาะนะ อันนี้ปรับได้หลายทิศทางเลยเป็น 8 ทิศทางเลยนะคะ ปรับซ้าย ปรับไปหลัง ปรับไปหน้า ปรับให้สูงขึ้นก็คือปรับได้หมดเลยนะคะ ชอบมากนะคะคันนี้ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะน้องเปรี้ยวย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Honda Accord ค่ะ 1.5 EL Turbo นะคะ เป็นรถปี 2021 กับค่าตัวน้องอยู่ที่ 829,000 บาท 829,000 บาทไม่แพงเลยนะคะ กับรถปี 2021 รถสภาพสวยแท้เดิมโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้100%ด้วยนะคะ แล้วไมล์แค่แสนนิดๆเท่านั้นเอง แล้วเป็นรถเกรด A นะคะ รถไม่ได้ย้อมแมวเลยนะคะ เป็นรถเกรด A แท้เดิมโรงงานเลยนะคะหากลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้แล้วอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-324-7586 ค่ะ 090-324-7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลย ทักมาคุยกันเยอะๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ